วันนี้จะพามากินนะครับเฮ้ยเดี๋ยวดิ <laughs> พามากินโรตีกรอบหน้าฝอยทองแล้วก็โรตี ธรรมดาครับแต่ว่าเป็นหน้าของน้ำพริกเผาหมูหยองน้ำพริกเผาร้านโรตีกรอบไฮโซตรงข้ามชพนนะครับ อยากกินไหมลูก
อยากครับ
เนาะเดี๋ยวไปล้างมือก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมากินกันครับไป
เราออกมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆเราต้องไปล้างมือแล้วไป
เดี๋ยวมากินกันครับ ตัวฝอยทองเนี่ย40นะครับแล้วก็ตัว ไอ้น้ำพริกเผาหมูหยองเนี่ย30นะครับ
เป็นเลย
จะมากินกัน ครับเดี๋ยวเราจะมาลองกินตัว ฝอยทองนะครับเดี๋ยวน้องวินจะกิน ฝอยทอง เดี๋ยวพ่อม้วนให้ นี่ยังแค่ฝอยทองนะครับยังไม่ได้กินตัวโรตี นี่ตัวโรตีกรอบ
ไหนเรากิน
นี่อ่ะ โอ้โหอร่อยไหมครับ นี่ตัวฝอยทองให้เยอะมากนะครับ ลองกินดูว่าอร่อยไหม
ชวนลุงยังลุงครับกินโรตีกรอบ
แต่ว่าอร่อยนะครับฝอยทองไม่ ได้หวานแสบจนเกินไป นะ อันนี้น้องวินจะกินไม่ได้เพราะว่าเผ็ด ใส่พริกเผามานะครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับทานน้ำพริกเผาดี หมูยองอาจจะธรรมดาแต่ว่าโดยรวมแล้วอร่อย นะครับยังไงลองไปหาซื้อกันดู อยู่ตรงข้ามชพนนะครับ
ไม่อยากกินโรตี